ช่วงที่2สุขภาพดีที่โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เพราะว่าอาจารย์พูดถึงกลุ่มอาการ SLE แล้วก็โรคพุ่มพวงเนี่ยพูดกันจังเลย SLE มาจากอะไรอาจารย์กรุณาอธิบายค่ะ
ค่ะ อันโรคที่เรียกว่าโรคพุ่มพวงหรือว่าโรค SLE นะคะก็เป็นโรคที่พบบ่อยในผู้หญิงนะคะวัยเจริญพันธุ์ ก็เรียกว่ารุ่นหนุ่มสาวอะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นพบกันได้บ่อยมากกว่าในคนที่สูงอายุหรือคนที่สูงวัยอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นโรคที่เรียกว่าคนเอเชียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าจีนเวียดนามญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็ในกลุ่มเอเชียเนี่ยเราจะพบว่ามีอุบัติการของการเกิดโรค เรียกว่าโรคพุ่มพวงถ้าหากว่าเป็นที่รู้จักกันนะคะอันนี้มากกว่าในกลุ่มยุโรปหรืออเมริกานั่นนะคะ นี้ พันธุกรรมนี่เขาก็บอกว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคนี้ได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีโรคพันธุกรรมหมายความว่าอย่างนี้ค่ะหมายว่าถ้ามีประวัติในครอบครัวเช่นครอบครัวนั้นเนี่ย มี พี่น้องเป็นอันนี้ก็มีโอกาสจะบุคคลในครอบครัวนั้นเนี่ยเป็นโรคนี้ เหมือนกับยังเป็นฝาแฝดหรืออะไรทำนองเนี่ยคือมีเกิดได้มากกว่าคนที่ ประวัติครอบครัวไม่มีเป็นโรคนี้แล้วในกลุ่มครอบครัวที่เป็นโรคนี้ก็มีโอกาสจะคนในครอบครัวนั้นก็เป็นซ้ำๆๆๆกันหลายๆคนในครอบครัวนั้นได้
ค่ะ
ทีนี้ สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยก็ยังไม่มีใครทราบว่าเกิดจากอะไรบางคนว่าโทษมาจากยีนก็ยังหาไม่ได้ว่ายีนตัวไหนอะไรที่ชัดเจนนะคะบางคนว่าเกิดเนื่องจากว่าความร้อนหรือแสงแดดหรือความเครียดหรือการเกิดการอักเสบในร่างกายบ่อยๆอะไรเนี่ยเกิดขึ้นได้แต่ทุกคนก็พบแต่ว่าสัมพันธ์กันแต่ไม่มีใครสามารถกล้ายืนยันได้ว่าอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เกิดอันนี้ไม่เหมือนกับบุหรี่ใช่ไหมคะเราบอกว่าบุหรี่ควันบุหรี่มีพิษมีสารพิษอยู่ในตัวนั้นแล้วก็ทำให้เกิด
ค่ะ มันพบ หลอดเลือด ค่ะ
ความผิดปกติของร่างกายแต่โรคเนี้ย บางคนก็เรียกว่ามันเป็นโรคกรรมเวรหรือเปล่านะคือถ้าเราคิดว่าโรคอะไรก็ตามที่เราไม่รู้สาเหตุเราก็ต้องโทษว่าเป็นโรคที่อาจจะมาจากกรรมเวรหรืออะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าอันนี้พูดเล่นๆนะคะ
ค่ะ
หมายความว่าเราปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนนะคะเพียงแต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นจากพันธุกรรมได้แล้วก็โอกาสที่การอักเสบติดเชื้อบ่อยๆอะไรพวกนี้ก็กระตุ้นทำให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยผิดปกติไปโรคนี้บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้เซลล์ตัวเอง หมายว่าเรามีเซลล์ตัวเองแต่เกิดมี เซลล์ที่ต่อต้านเซลล์ตัวเองเกิดขึ้นเพราะมีต่อต้าน
กบฏกบฏกบฏเป็นกบฏ
<laughs> ต่อต้านเซลล์ของตัวเองซึ่งคนปกติเซลล์ต้องอยู่เรียบร้อยใช่ไหมคะก็อยู่ดีกันไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นมิตรต่อกันเนี่ยแต่นี่พอดีว่าเกิดเซลล์อันนึงแล้วก็อันนึงเป็นศัตรูก็
ค่ะ
ทำให้ต่อต้านกันพอต่อต้านกันปุ๊บมันเหมือนทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะหลั่งสารที่เป็นการอักเสบเกิดขึ้นคือทะเลาะกันมันก็เกิด ไม่ดีละเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะเกิดการอักเสบทั่วร่างกาย เซลล์ทั่วร่างกายเกิดการอักเสบหมดเพราะฉะนั้นอาการแสดงออกมาคืออะไร หน้าก็ผิวหนังที่บริเวณหน้าเนี่ยจะแดงผื่นเหมือนปีกผีเสื้อเลย
อืมที่แก้มนะคะที่แก้ม
นะคะแต่ ที่แก้มตรงข้างร่องจมูกเนี่ยเป็นแบบเนี่ย
สองข้าง
นะคะถ้าเป็นที่ตาก็อาจจะมีแบบตาแดงอะไรพวกเนี้ยบางคนเป็นที่ผมก็จะร่วง
อืม
ร่วงโดยไร้สาเหตุเนี่ยหาไม่เจอว่าสาเหตุจากอะไรแต่ร่วงร่วงร่วงขนคิ้วนี่ก็ร่วง เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีแบบว่าผมบางคิ้วบางหน้าเป็นผื่นนะคะแล้วก็บางคนก็มีปวดข้อเป็นข้อนิ้วข้อมือข้อศอกข้อเข่าคือเป็นหลายๆข้อมีอักเสบ
ผมร่วง กระจาย
คือเรียกว่าทั่วร่างกายเนี่ยมีการอักเสบเกิดขึ้นหัวใจก็มีการอักเสบเนาะปอดก็อักเสบได้
เออ
สมองก็อักเสบได้ไปหมดไตก็อักเสบได้พวกนี้อักเสบหมดเลยแต่
ไปหมด
มีความรุนแรงที่แตกต่างกัน คือคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องอาการเหมือนกันเดะทุกคน
ค่ะ
บางคนเป็นแค่มีผื่นขึ้นผิวคันนิดๆหน่อยๆบางคนมาปวดข้อแค่นั้น บางคนมาแบบว่าผมร่วง ไม่รู้สาเหตุพอไปตรวจเข้าเจอ บางคนมาด้วยอ่อนเพลียไม่มีแรงซีดอ่ะ
อืม
อันนั้นไปกระทบเรื่องของไขกระดูกทำให้เม็ดเลือดแดงสร้างไม่ได้มีการกดการสร้างก็ทำให้ภาวะซีดได้ บางคนมาปวดข้ออะไรเงี้ยนะคะอาจจะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อาการที่มาของโรคนี้เนี่ยหลากหลายมากความรุนแรงก็แตกต่างกันมากบางคนเป็นนิดๆหน่อยๆเป็นแค่อวัยวะ ไขข้ออักเสบแค่นั้นบางคนก็เป็นแค่ผื่นบางคนก็เป็นแบบมากเลยเป็นมากคือเป็นกระทบอวัยวะที่สำคัญสำคัญของร่างกายเช่น ไตอักเสบ
อืม
ก็จะมีอาการบวมเกิดขึ้นมีปัสสาวะมีโปรตีนรั่วนะคะมีบวมทั่วร่างกายแล้วก็ถ้ากระทบหัวใจมีอาการหัวใจวายได้ หรือกระทบ สมองมีอาการชักเกิดขึ้นได้นี่เป็นต้นหรือว่าหลอดเลือดอักเสบความดันโลหิตสูงได้
อืม
นี่เป็นต้นเพราะฉะนั้นโรคนี้เรียกว่าสาเหตุหนึ่งไม่รู้ สองเป็นแล้วเนี่ย ก็ยังมีความแตกต่างกันในความรุนแรง ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักโรคนี้เนี่ยแพทย์ทั่วไปรู้จักโรคนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถว่าต้องคิดถึงโรคนี้ด้วยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ อันนี้สำคัญมากพอคิดถึงโรคนี้ปั๊บก็จะตรวจการตรวจเนี่ยง่ายเวลาเราตรวจเนี่ยสามารถจะบอกได้ชัดเจนว่าเป็นโรคนี้นะคะจะมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการเฉพาะอันนี้เลยซึ่งมีความแม่นยำสูงถึงเกิน
เฉพาะ
90% นะคะ
อืม
อันนี้ก็สำคัญมากเพราะเรารู้แล้วถ้ารู้แต่เนิ่นๆเนี่ยคุณหมอเน้นตรงนี้นะคะว่าถ้ารู้แต่เนิ่นๆเนี่ยการรักษาให้หายขาดเป็นไปได้ นะคะการรักษาให้คงสภาพดีขึ้นได้ นะคะแต่ถ้ามาหาระยะท้ายๆแล้วเนี่ยความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ย จะมีอันตรายเกิดขึ้นอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เพราะว่าการให้ยารักษาหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องโหมยาที่แรงมากต้องให้ยาฆ่าเชื้อสมมติถ้ามีการติดเชื้อร่วมด้วยเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเรียกว่า รับ สภาพความรุนแรงของโรคเนี่ยค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ย มีข้อแนะนำอย่างนี้นะคะว่าแพทย์ทั่วไปเนี่ยก็ให้การวินิจฉัยได้แต่เนิ่นๆเราก็ให้การรักษาเร็วการผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะดีคนไข้ก็จะหายอันนี้ถามว่าหายขาดไหมบางคนหายเป็น 20-30 ปีก็มีนะอาจารย์
แล้วมาอีก
โดยไม่ต้องทานยาอะไรเลยแต่ถามว่าเกิดขึ้นอีกได้ไหมได้เพราะสิ่งกระตุ้นเนี่ยมีนะคะพวกนี้สิ่งกระตุ้นมีอะไรหนึ่ง ความร้อนจากแสงแดดเนี่ยก็
อืม
พวกคนไข้ที่เป็นโรคนี้นะคะโรค LE หรือโรคพุ่มพวงเนี่ย
ห้าม
ก็ห้ามถูกแดด นะคะแล้วก็ ไม่นิยมให้แบบว่า ติดเชื้อเช่นไปที่ไหนก็จะต้องคอยระวังอย่าไปใกล้คนที่เป็น
อืม ปิดปากปิดจมูกไป
อะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่เป็นหวัดเป็นอะไรพวกเนี้ยมีโอกาสตัวเองเหมือนว่าภูมิต้านทานไม่ค่อยดีนะก็ต้องคอยระวังแล้วก็ ที่สำคัญคือในหญิงเจริญพันธุ์เนี่ยถ้าหากว่าแต่งงานได้แต่ถ้าจะมีบุตรเนี่ยจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน
อืม
เพราะว่าการตั้งครรภ์เนี่ยก็เป็นสิ่งกระทบที่ทำให้โรครุนแรงขึ้นได้นะคะ
ผู้ชายเป็นบ้างไหม
ผู้ชายเป็นได้ค่ะแต่ว่าน้อย10 ต่อ 1
เอา
10 ต่อ 1ผู้หญิง10คนผู้ชายเป็น1 คนแต่ผู้ชายเนี่ยเป็นแล้วเป็นรุนแรงกว่าผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายก็อย่าไปคิดว่าไม่เป็น
ดังนั้น ผู้หญิงระวังไว้ผู้หญิงระวังไว้ โอ้ค่ะ จะรอดไม่รอด
อะไรเงี้ยแต่ก่อนนี้เราคิดว่าเป็นแต่ผู้หญิงที่ รุ่นสาวอะไรพวกนี้นะคะวัยเจริญพันธุ์แต่ตอนหลังๆเนี่ยเราพบว่าเราพบในผู้สูงวัยก็มีบ้าง
ค่ะ อ๋อ
ประปราย
กว่าจะเริ่ม
ใช่ใช่ค่ะ
เริ่มช้าเริ่มช้า
ใช่ก็มีบ้างแต่ว่าไม่มากนักแต่ว่าเพียงแต่ว่าให้คิดไว้ว่ามีโอกาสเป็นได้นะถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยต้องให้ปรึกษาแพทย์ด้วยอย่าไปคิดว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเป็นนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องคิดถึงอันนี้ด้วยโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีอาการของอักเสบของร่างกายในอวัยวะอื่นๆร่วมด้วยค่ะ
ไม่จบ ขอบพระคุณอาจารย์แทนประชาชนด้วยวันนี้เราต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ